มีตาน้อย มีเซ่สอนราม แล้วก็มีลูกพี่ซ่าครับ มาสี่คน เห็นบ่ กำลังเคลียร์ทางอยู่ครับ เคลียร์ทาง มา มา ขึ้นมา ระวังนำ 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 หนึ่ง สอง อาจจะซ้ำแขนนี่ จักขีดนี่ซ้ำนี่ ครับ หลังจากที่เฮาได้ปลาตัวเดียวนั่งเบิดมื้อเบิดเว็น เฮาก็สิกลับกันแล้วครับผม
บ๊ายบาย
กลับแล้วเครื่องมือ ไปครับ ตอนนี้ขออนุญาตกลับก่อน จ้า อุ้ย เราก็จะมายิงปลากันครับผม มาจอบปลา ซุ่มปลาครับ ครับ พากันมายิงปลาครับ ซุ่มยิงปลา เอา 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 ระวัง ระวัง ทางลง
เออ ทางลงก็ดีดี
นี่พากันลงอีกเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง ทางลงครับ มีตาน้อย มีเซ่สอนราม แล้วก็มีลูกพี่ซ่าครับ มาสี่คน เบิ่งทางลงครับ
ดึงไว้เลย ดึงไว้เลย
บ้านนี้สิไปไสบัด อยู่ใต้นี่บ่
สะพานแล้ว
อยู่ใต้สะพาน เบิ่งปืนครับ ปืนตาน้อยเฮ็ดเองครับตัวนี้ ช่างน้อยทำเองครับ เห็นบ่ กำลังเคลียร์ทางอยู่ครับ เคลียร์ทาง สภาพทางก็ตามที่เห็นนะครับ ทุลักทุเลครับพี่น้อง อยู่กับคนทำมั่วซั่วนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วย เดี๋ยววันนี้เราก็เคลียร์เส้นทางกันอยู่ครับ เคลียร์เส้นทางกันอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็เป้าหมายเฮาใต้สะพาน เดี๋ยวสิพา ดึงดาว โอ้ย พาสอนรามไปใต้สะพานครับ ภารกิจตอนนี้คือเคลียร์ทางอยู่ เคลียร์กระทางกำลังแล้วครับ นี่ครับ เฮาก็เคลียร์ทางเรียบร้อย ขึ้นมามุมเทิงนำ ให้เห็นมุมเทิง นี่ครับ นี่ สิพาสอนรามมา พาไอ้เซ่เฮามานี่ครับ ภารกิจ นี่นะครับ พามานี่ละ ตรงนี้ใต้สะพานนี่นะครับ มันยังโฮมครับ รถกระบะเฮาก็จอดอยู่เทิง ก็ฟันต้นไม้เคลียร์ทางออกครับ บ่แม่นเจ้าถิ่นนะครับ เฮ็ดปานว่าเจ้าถิ่นเลยบัด มา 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 มาทางนั้น ใจมันรักเฮ็ดจั่งใดได้เนาะครับเนาะ มาบ่ได้ก็พากันมาให้ได้นะ เวลาเมานี่ ตัวไผตัวมันเด้อบัดนี้ ฮิมน้ำครับ ฮิมคลอง สวยงาม มา มา ขึ้นมา ระวังนำ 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 หนึ่ง สอง โอ้ย คือขึ้นทางสั้นแท้ ทางบ่สั้นก็บ่ขึ้น
โอ้ย พี่ พี่ คือบ่เพียงว่าพี่
อุ้ย อวยอย่างนี้เนาะ เฮ้ย มันถึงหลายที่นั่น โอ้ย คนผู้เดียวอุ้มเอาก็ได้ดอกครับ บ่หนักดอก 50 กิโล
เรียบร้อย
โอเคครับ มาแล้ว มาแล้ว
แม่งไม่สุดๆ เลย
อาวุธเฮาก็มีส่ำนี่แหละ
หลังคา หลังคาเขาเลย
ไปมาตำตัวเดียว
โอ้ย กระรำ กระรำ
นี่ครับ เฮาเข้ามา อ๋อ มีคนดังไฟนำ มีดังไฟ มีถั่ว มีหัน มีนี่ โอ้ย
ใหญ่ๆ เลย ลูกหลานมาหาอยู่หากินดอก อุปกรณ์เฮาเอาลงมาเนี่ย
อุปกรณ์นี่เลย เบ็ด มีน้ำ
อ้าว กูเองนะ ใครเก่ง
พริกน้ำ อ้าว
มีกินขายเหรอ อ้าว
โอ้ เขามาเฮาก็ลืมแนมเบิ่งนะครับ เบิ่ง อื้อหือ ใต้สะพานของดีทั้งนั้นครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลย มีไผมาจารึกมื้อนี้เพียบเลยครับ ครับ เจ้าที่เจ้าทางมื้อนี้ก็ ไปเด้อครับเด้อ เฮาก็สินั่งหย่อนเบ็ดอยู่นำมื้อนี้นะครับ แต่จั่งใด๋ตาน้อยเจ้าสิไปง่อยทางใดนี่
น้ำปลาน้ำดง
ดีน้ำปลาน้ำดงเนาะ โอ้ ที่ให้ข่อยลงวางเลยนี่ หย่อนแถวๆ นี่บ่นี่
หย่อนแถวนี้แหละ ใต้สะพานนี่แหละ
ใต้สะพานตัวปานสิมักเนาะ ไป แล้วเฮาก็สิไปยัดหมากเบ็ดกันครับ เบ็ดก็เก่าๆ ครับ ก็เอามาเป็น พอได้หย่อนเล่นนำครับ ส่วนตาน้อยก็สิไปหาซุ่ม หาซุ่มดักปลาครับ ให้ปืนหาซุ่มดักปลา ปืนนี่เป็นปืนหนังยางเด้อครับ ไม่ใช่อัดลม เป็นปืนหนังยางที่เขายิงกันทั่วไปนั่นแหละครับ นี่นะ เฮาก็ย่างสำรวจแล้วครับ สำรวจ โอ้ สายไฟเขาเจ้า ทั้งผู้กนาสิเป็นอวน มีแพครับ มีแพ มีดวน แล้วเฮาก็จะน่าจะหย่อนเบ็ดแถวๆ นี้แหละครับ ปลาขึ้นอยู่นิดนึง หย่อนแถวๆ นี้ละก่อน ลองเบิ่งนะครับ แล้วตาน้อยก็สิไปซุ่มน้ำมงน้ำปลาไป นี่ก็ได้เบ็ดเก่าๆ มาครับ นี่
ซุ่มนะ
พอได้หย่อนเบ็ดเล่นนะครับ พอได้หย่อนดักปลาเล่น ตอนแรกก็ว่าแดดออกแฮงอยู่นะ ตอนนี้ก็ก้อนเมฆก็ครึ้ม เบิดแล้วครับ บาดแดดบ่ออก
โอ้ย ดอกตาย
บรรยากาศ มาหอบสัมภาระลงมาแล้วครับ
โอ้ย ที่นี่มีที่ขาย
น้ำสัมภาระทั้งหมด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ คนทำมั่วซั่ว channel ครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศสถานที่นอกบ้านนะครับวันนี้
แค่นี้ฮะ
วิวงามๆ นี่ได้หมากเบ็ดเบอร์ 7 นะครับ นี่ซื้อมา เอาหน่อยๆก่อนเลย
เครื่องวิว
เบอร์7
มันสิเห็นชัดเจนเลยมันแดด
20 บาทนะครับ
แม่นอยู่
แล้วก็กระป๋อมรสดีเอามาไว้กับแก้มนะครับ แก้มกับบักขาม
หาบางย่อมนะครับ
ยุ่มแล้วพิซซ่านี่ครับ
แก้วปลาแดกแก้วรสดี
พิซซ่า แต่ละคนก็ยัดหมากเบ็ดบ่ค่อยเป็นนะครับ
เป็นดักเป็นดัก
เป็นแล้วเป็นแล้ว
จำได้ละ
ทำไมแล้วเป็นแล้ว
หันมันลืมมือซื้อ
มึงหันลืม สอดเขาในหูแล้วก็ดึงครับแบบนี้
อ่ะ
นะป้อมห่อใส่หรอบ่ล่ะ
นี่
ป้อมใส่เรียบร้อยครับ โอเคเสร็จที่เรียบร้อย ไปครับเราก็โยนเบ็ดไปที่เรียบร้อย โยนไปล่องเบิ่งไกลๆเบิ่งครับพุ่น นี่ก็เบ็ดป้อมเฮาอยู่พูดพุ่นให้หน่อยพุ่น สีได้หน่อยอยู่พุ่นนะครับป้อม เบิ่งเบ็ด
รวม
โอ้ยเบิ่ง สภาพเบ็ดพี่น้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเอาแบบ มาตรฐานแบบอันนี้แห้งได้เยอะนี่
เอาจับไหม
กับแก้มของกิน เพียบ
โอ้ยเพียบเลย
ใส่ไหมใส่ไหมเอา เดี๋ยวเราถามเบื้องตอนไหนนะครับเดี๋ยวขอตัดภาพมาอีกทีตอนนี้ก็ บ่าย 2:50แล้วครับ
บ่ายโมง
หาคือมึงยังตก
บ่ายโมง 50 <laughs> พูดผิด
บ่ายสอง
แล้วก็
มันจะมีฝนตกอยู่
นะ
อ้าวก็ ย่อนเบ็ดไว้นะครับ
มีปลาก่อนบ่
ก็ ตอนหน่อย ลูกพิซซ่าว่า ตอนหน่อยได้
มันอยู่ตัวนึง
มันตัวนึงครับตัวซ้ำแขน
ปลาคอไล่ปลาคอไล่
ปลาคอไล่ ปลาคอไล่ไว้ตัวนึง
ปลาคอไล่ปลาคอแขน
ไม่ได้คุ้มบ่คุ้มนะครับมามันนี้เบิดมือเบิดเว้น แต่ที่มันคุ้มก็คือบรรยากาศครับบรรยากาศดีครับ เห็นแตะสายเสือกเบ็ดเฮา โยนไป
ตีเลย
เหยื่อก็บ่ค่อยมีนะครับเหยื่อก็ใส่แมงไหม้ธรรมดา เขามาถาคนเนี่ย
ที่จอน
บ้านตะกุงตะไก่ในอีขามเห็นนะปิ้งให้อีขามกิน
ในบรรยากาศ
จีในอีขามกิน
มุนินปลานี่บรรยากาศ
แต่ละคนครับ
มาแต่กวงแต่ไกลมานั่งกินเหล้า
คนเด้อครับคันปวดขี้ปวดเยี่ยวปวดห้องน้ำสาธารณะครับคุณ
อีโซกระต้นเลย ตาบ
ครับเดี๋ยวหาเบิ่งปลาโดใหญ่
นี่เดี๋ยวไปดูไง ก็ได้
ปล่อยตากแดดถึง
มาทั้งวันครับเนี่ย เห็นละปลาโด
ก็ประมาณ
ใครก็ประมาณดูว่าสัน
โมนินปลาครับ
ตัวหน่อยก็จัด
เห็นบรรยากาศ
มันเน้นปลาเน้นบรรยากาศโอ้
เนี่ยกีในบักขาม
จีแน่บักขามมาตั้งกงตะไกลจีแน่บักขามเลยครับ
โอ้ยมาแต่ไกลกีในบักขาม
แต่ปลาตัวซ้ำแขนนี่จะขีดนี่ซ้ำเนี่ย
โอ้ยพอ สามขีดพุ่นเนาะ ตัวหน่อยพอมาก
น่าจะ 2 ขีดอ่ะ
ในได้ฟ้าเนี่ย
ให้ตัวละ2 ขีดครับ จังไหนเฮา จอบอีกวะ หรือว่าเวียนไปทางอื่น
คือก็คือเลย
หืม
คือก็กินเลย สงสัยมันบ่อยาก
เนี่ยบ่คือ ตอนจีนในอีคามกินที่ละบันใต้สะพาน
อยู่เงินบ่แซ่บ
กินให้คามกิน
ได้มากิน
น้อยก็บ่เห็นบ่
มาเหนื่อยกินน้ำกินท่า
ครับหลังจากที่เฮาได้ปลาตัวเดียวนั่งเบิดมื้อเบิดเว็นเฮาก็สิกลับกันละครับผม
มันมือ
บ๊ายบาย กลับแล้วเครื่องมือ
เครื่องมือเครื่องมือ
ครับ ตอนนี้ขออยากกลับก่อน
มันก็ดีๆเด้อ
มายิงปลาก็สิได้ไปกินต้มไก่อยู่เฮือนงาน
ยิงมายิงปลากินต้มไก่
นี่ล่ะซื้อปลาลัดก่อนมาหาปลาซื้อปลาอยู่
เอ้ยเนาะ วันนี้ก็ได้แค่นี้แหละครับ ตัวเดียว ไอ้ตัวเดียวฮอดบ้านแล้ว
มันอยู่
มันตัวเดียว โอ้ แข็งเบิดอะ แข็งเกเรไปแล้วครับ ได้โดตัวเดียว ได้โดเล็กตัวหนึ่งนะครับ มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ขออนุญาตเก็บของเมี้ยนของกันครับ ไปจ้า บุ้ย มื้อนี้ก็
เงินสองได้ครับ
มื้อนี้ไปยิงปลามาครับ นี่ ปลา
ยิงปลามากินต้มไก่
นี่ไปยิงปลามาได้ตัวเดียวก็รอไปเบิดมื้อเบิดเว็นนี่แหละครับพี่น้อง ได้โดหน่อยมาตัวหนึ่ง แห้งเบิดละ ได้กินไก่แทนนะครับ นี่ ไก่กำลังคั่วเด้อ เดี๋ยวพี่ซ่าเฮากำลังคั่วครับ เดี๋ยวหันหน้ามานี่ ก่อนคั่วไก่แม่นบ่นี่ หน้าเฮาแดงบ่ได้เด้ มื้อนี้ได้จักเป๊กล่ะ
ตากแดด
ได้จักเป๊ก
เอาเบิด เอาเบิด
เอ้ย แน่อีหยังเนาะ นี่แต่ละคนนะครับ ไปสภาพ
ซื้อเครื่องปรุงตัวแก้ผ้าเลย
อุ้ย
มาก็มาเลย
แก้ผ้า
เสียอารมณ์เนี่ย
ผู้คนยิงปลานะครับ ผู้คนยิงปลา
แม่นต้มไก่
วันนี้ก็อยู่กับคนทำมั่วซั่วนะครับ channel อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
มาตรฐาน
โอ้โห มีแต่น้ำมัน มีแต่มันครับ มาตอนนี้เราก็ทำการคั่วไก่ครับ แบะขาออก ไก่เฒ่านะครับ เฮาสิเฮ็ดเมนูอิหยังนี่ อึบบ่
อึบครับ
อึบ อึบ โอเค
ซื้อเครื่องปรุงครับ ซื้อเครื่องปรุงครับ
อึบ ไป ไฟเฮาก็ติดไว้เรียบร้อย ก็คั่วเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็รอขั้นตอนต่อไปครับผม มาก็ซอยครับ ซอยตะไคร้ครับ ซอยตะไคร้ ซอยตะไคร้เสร็จเฮาก็สิเอาลงเครื่องปั่นครับผม
ต้องส่งกำลังภายในออกมาจากภายในเลย มันมีแฮงยู้แฮงส่งจากภายใน
เป๊กหลายหน้าแดงเบิดเด้อนี่ พ่อครัว ขั้นต่อไปเราก็จะใส่ตะไคร้ พริก หัวหอม ใบมะกรูดลงไป กระเทียมด้วย ครึ่งกลีบกระเทียม ครึ่งกลีบ หลังจากนั้นเราก็เอามาปั่น หน้าตาคนปั่นก็จะเป็นลักษณะนี้ หลังจากที่ปั่นเสร็จ เฮาก็สิเอามาลงใส่กับไก่ครับ มื้อนี้เมนูคั่วไก่ หาปลาแต่ได้กินคั่วไก่ครับ
โอ้ อ้าว เจ้าหลงสุด
หลังที่เฮาใส่แล้ว เฮาก็สิทำการคน คน คน คุเร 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 หลังจากที่เฮาคนคุเร คุเรแล้ว เฮาไปหาฝาหม้อมาปิดไว้ครับ ประมาณสัก 30 นาทีบ่ ปิดไว้ก็รอประมาณ 30 นาทีครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่ ถ้ามานั่งพิซซ่าเฮาก็เด็ดใบกะเพรารออยู่ครับผม เตรียมผักรอ ตอนนี้เฮาก็เปิดฝานะครับ มาคน อื้อหือ ไฟแฮงครับ เสียงดังบุ๊บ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  อื้อหือ กลิ่นหอมน่ากินมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวรออีกสักครู่ เฮาก็ตักออกมาซิมก่อนนะครับ อื้อหือ สีสัน
กินไหม
กลิ่นเกือบไหม้นะเมื่อกี้พี่น้อง เกือบไหม้ นี่เฮาก็เอิ้นว่าอิหยัง คั่วไก่แบบจั่งใดนี่
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งหรือคั่วอิหยังก็บ่ฮู้แล้วเด้อ
เออ มันอิหยังคือเปียก
สีน่ากินบ่ครับ อื้อหือ น่ากินพุ้น พุ้น เอาลูกอยู่บ้านผู้บางคน